สวัสดีครับ
นี่ถ่ายคลิปเดี๋ยวยังไม่ได้สักคลิปเลยนะนี่
นี่ต้องถ่ายหนูถ่ายเอง สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องวิ่งดั้มซิ่งนะคะ อยู่กับ เอ่อ ใครเนาะคิดไม่ออก พูดเล่นพูดเล่น
เต้นเต้นหน้ารถก่อนผมจะให้ถ่าย
อะ
เต้นหน้ารถจะให้ถ่าย
มีข้อแม้ด้วย
อ่า
จริง
อ่าเราถ่ายให้เหรอ
ไม่เป็นไร <laughs> พี่นนท์
ถ้าถ่ายเต้นหน้ารถ
ต้อง ต้องมีตัวอย่างค่ะ
เอ๊ะก็
เอ้ ย
เอาก็เต้นอะไรเป็นก็เต้นเลย
อ่ะก็แบบหนูต้องมีตัวอย่างสิคะ ถูกไหมอ่ะหนูก็ต้องมีตัวอย่าง ต้องมีตัวอย่าง
นี่ครับ
แม่นีสวัสดีค่ะ
วันนี้มีแต่คนดังนะเนี่ยเนี่ยแน่วันนี้มีแต่คนดังนะน้องมิ่งเอาคนนะ
ครับผม นี่ครับพระเอกเมืองช้าง
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
พระเอกเมืองช้าง
ยังไงเนาะ
รถดังมาครับ
นี่ครับกลับมา
ยูทูบเบอร์เต็มเลยงานนี้
บ้านกวดแล้วครับนี่ ไปแล้วนะ นอนที่ไหนวะนี่
บ้าน
ไม่นอนบอก
จะเปลี่ยนซีนแมคโคร
ตัวไหน
สมพงษ์อ่ะ
อ๋อย้ายมายัง
โอ้กล้องเต็มเลยแล้ว
กล้องเต็มเลย
ย้ายแล้วก็ถึงน่าจะถึงแล้วเลยครับ
ถึงแล้วนี่
ใช่
อ๋อนี่ครับคนดังมาบ้านกรวดเราต้องมา เราต้องรีบมานะครับรีบมาหานะ
ดูดูดู
เดี๋ยวเราจะตกเทรนนะครับ
เฮ้ยผมแรกทีแรกผมจะจะมาตั้งแต่เห็นท้ายรถเลี้ยวเข้ามาแล้ว
ไม่ตกหรอก
นะ
ผมมัวแต่ดันดินอยู่
นี่ครับกล้องกล้องเพียบเลย
เสีย
อายอายกล้อง
ไปครับน้องนนท์ก็
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับผมโชค
ครับ
บ๊ายบายครับ
ดีครับ
บ๊ายบายค่ะพี่
สวัสดีครับ
เจอ
นนท์
สวัสดีครับ
กันครับ
ค่ะ
ครับผม นี่ครับน้องนนท์ครับ
น้องนนท์ กลับมา
เดี๋ยวหนูจะแวะไปแอวเธอเลย อย่า
อู้
วู อุ้ยรู้ยัง
รถรอรถรอ
นี่นี่นี่ สนอม สนอมนะ
เป่ากองประมาณสองชั่วโมง
เออ ไปแล้วค่ะ พี่นนท์
รถเซตติ้ง
<laughs> อันนี้ก็อันนี้แรงไม่แพ้กันนะ <laughs> ต้องก่อนสิบแปดปี <laughs> จู่ๆมาซ่าน <laughs> ไม่ไม่ ไปแล้วค่ะ
คนดัง แล้วช่องไม่ดังเราต้องอยู่ไกลๆเขานะครับ
อันเสียปลาขึ้นนี่ คืนนี้ต้องไปคิดชื่อรถมานะ
ผมยังไม่ได้เป่ากองเลยครับ
ครับผม
ไม่คิดหรอกนอนอยู่
ต่อกองก่อนไหม
จะจะรอฟังไง จะได้เรียกถูกไง
ได้
ได้เลิศสแมนแตน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคิดอีกอีกอีกทางหนึ่ง
ได้ได้ได้
เว้ยอันนี้มีรถมีรถรอมาอีกคันนึงค่ะ คันคันนี้คันนี้กับคันคันนั้นอะ คันโกซีโกเบอะอันไหนแรงกว่ากัน
อันนี้เลย
เออแมนวะ
เอาสองเกียวเนาะ
ไอ้ยา
อันนี้แจ็คได้มาไหม
คะ
แจ็คได้มาเปล่าเปล่าไหม
พี่แจ็คมาแล้วเขาไปแล้วค่ะ
โอ้ มาแล้วรถรอ
ว่าแมน ตาเสาวัน
โอ้ กับข้าว ขอซื้อกับข้าวได้เด้อมาดิ กับข้าวกับข้าว ฮะ
เติมน้ำมันก่อน
อย่า รอฟังชื่ออยู่ด้วยนี่
ได้รอต่อไป
ได้ละเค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 
ขี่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 
บ๊ายบาย
ยังยังไม่ไปเติมมันก่อน
จริงอ่ะอ๋อ ยี เดี๋ยวก็รอกูอีกแหละ หามึงนี่ ไปเลยไปเลย เอาไปเลยจะดันไป
ไปกับเขาที่นั่นน่ะ
หนูหนูช่วยหนูช่วยถ้าไม่มีหนูเข้าไปไม่ได้ไง
โอ้
<laughs>
อะไรเนี่ย
ค่ะ
เกียร์อะไร เมื่อกี้น่ะเกียร์อะไรเกียร์สโลว์หรืออะไร
ก็แบบหนูหนูแค่ใช้ดันไปนิดเดียวเองนะแม่ใช่ค่ะ
หลังนะคะ
หนูข้างหลังนะคะ รถข้างหลังนะคะ ระวังค่ะ เลยค่ะ <laughs> จ้า
โอ้ ไปช่องยูทูบก็มานายเอ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ เตรียมสายเตรียมสายเอาวิโอก็มี
ตามใส่จะไปพุ่นนี่ ใช่ไหมจะไปพุ่นนี่
มาเร็วเขา
มวยไป
ไปเลยสี่หา
ไป
ขายรถผม
สวัสดีค่ะ
ขายรถเนี่ยขายเร็วกลับไปไหม
ไป
แม่ระวังรถนะคะ
ร้อยเอ็ด
ไปเอ็ดดิ ได้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
อันนี้ล็อกกี้ค่ะ
แปด
ฮะ
<laughs>
แปดแปด
หาแปด
เก็บทรงก่อนแป๊บ
ผมรถผมต่อแล้วมาจับเงินเลยคือยางมันทำไมคุยผมเปลี่ยนใหม่ผมเปลี่ยน
ก็ วันนี้มีแต่คนดังมีแต่รถหล่อ ดีเนาะถ้ากลับมาจากโรงเรียนแล้วแล้วเจอแบบนี้ทุกวันเลยประมาณนี้ ทุกคนเดี๋ยว
ไปซื้อไป
พี่นนท์จะมาอยู่แถวๆนี้นะคะ ว้าย ใจเย็นๆค่ะพี่เอ็กซ์ โอ้โหดีนะหนูหันกล้องหาหนู ก็เดี๋ยวจะถามว่าพี่นนท์อยู่ไหนนะคะเดี๋ยวก็จะไปหาพี่นนท์นะคะ มาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะว่า เอ่อ ให้ไปถ่ายโทรหนึ่งหน่อยนะคะ ได้ค่ะ แต่อันนี้ถ่ายพี่นนท์ถ่ายพี่นนท์กับน้ำซิ่งนิดด่วนนะคะ
คันนี้รถใครอ่ะสวย เจ้าของเขาสวยหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยอะไร อะไรรถอะสวย
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้แม่บอกว่าเจ้าของเขา
เออเจ้าของเขาสวยไหม
ถูก
เจ้าของเขาไม่สวยนี่
ถูกไม่ค่ะ
เขาขี้เหร่นี่
หน้าตาคือจังหยังบ่ฮู้ค่ะ
<laughs> น่าจะแบบนี้แหละพี่น้องนี่แหละเจ้าของรถ <laughs> นี่แหละเจ้าของรถนะคะน่ารักเหมือนรถนะพี่น้องนะ นี่
เขินอ่ะแม่
โอ้เขินทำไมก็คนน่ารักเนาะพี่น้อง นี่น่ารักฉากหลังห้องน้ำเลยลูกเอ้ย <laughs> ป้าหัวเราะอะไร
เยอะ
โอ้
ค่ะก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องตั้มดัมซิ่งแล้วก็น้องมิงดัมซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ